อยากให้ลูกลองกินอาหารด้วยตนเองโดยใช้หลักการ baby led weaning ลูกจะต้องความพร้อมอย่างไร จะเริ่มได้เมื่อไหร่ และมีหลักการสำคัญอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาแนะนำวิธีการกินอาหารนะคะ ให้กับลูกน้อยค่ะ ซึ่งนะคะปกตินะคะ เวลาที่ลูกน้อยกินข้าวยากแล้วมาปรึกษาพี่กัล พี่กัลก็จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าให้ลองใช้หลักการ baby led weaning นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็เลยจะมาอธิบายค่ะว่าหลักการนะคะของ baby led weaning นั้นมีอะไรบ้าง แล้วจะให้ลูกกินด้วยวิธีนี้ได้ตอนไหนค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัล และกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ สำหรับการกินอาหารของลูกนะคะ แบบ baby led weaning นั้น เป็นการที่ให้ลูกน้อยกินอาหารด้วยตนเอง ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือหยิบจับอาหารเข้าปาก โดยลักษณะของอาหารนะคะ ก็จะคล้ายกับอาหารของผู้ใหญ่ แต่ไม่ปรุงรส ไม่ปั่น ไม่บด ไม่ต้องป้อน และก็ไม่ต้องใช้ช้อนค่ะ โดยวิธีการนี้นะคะ ก็จะเป็นการเน้นให้ความอิสระกับลูกในการกินอาหาร การเคี้ยวอาหาร และก็การกลืนอาหารด้วยตนเองค่ะ โดยก่อนที่เราจะเริ่มให้ลูกกินอาหารแบบ baby led weaning นั้น เราจะต้องรู้ว่าลูกของเรานะคะ มีความพร้อมหรือยัง และควรจะเริ่มได้ตอนอายุเท่าไหร่ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ หลักการแรกค่ะ ลูกน้อยของเราต้องอายุ หก เดือนขึ้นไปค่ะ ซึ่งเป็นอายุที่เราเริ่มให้อาหารตามวัยให้กับลูกน้อยค่ะ หลักการที่สองค่ะ ลูกต้องนั่งหลังตรงได้เองค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ มีโอกาสที่อาหารนะคะ จะติดคอลูก หลักการที่สามค่ะ ลูกต้องสามารถใช้มือหยิบจับของหรือหยิบจับอาหารได้ด้วยตนเอง ข้อที่สี่ค่ะ ลูกจะต้องไม่มีปฏิกิริยาใช้ลิ้นนะคะ ดุนอาหารออกมาข้างนอกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการให้ลูกน้อยนะคะ กินอาหารแบบนี้นะคะ นอกจากจะประเมินว่าลูกมีความพร้อมแล้วนะคะสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการให้ลูกฝึกกินอาหารแบบ baby led weaning นั้น คุณพ่อคุณแม่จะต้องนั่งเฝ้าลูกกินอาหารนะคะ อย่าปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่จะได้ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะ ในการฝึกให้ลูกกินอาหารแบบ baby led weaning นั้น ลูกมีฟันหรือไม่มีฟันก็สามารถกินได้ เพราะลูกใช้เหงือกเป็นตัวบดเคี้ยวอาหารค่ะหากลูกมีอาการขย้อนอาหารนะคะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะ เพราะว่าการขย้อนอาหารนั้นแสดงว่าน้องมีกลไกนะคะ ในการปกป้องตนเองนะคะ จากการที่จะสำลักหรือว่าอาหารติดคอค่ะทำให้มีการขย้อนอาหารออกมา และการขย้อนอาหารจะทำให้ลูกน้อยนะคะ รู้เรียนรู้วิธีการจัดการอาหารนะคะ ด้วยตนเองค่ะ ยกเว้นนะคะ กรณีที่ลูกมีอาการสำลักหรือขย้อนอาหารแล้วสีหน้าลูกเปลี่ยนไปนะคะ ต้องรีบให้การช่วยเหลือทันทีค่ะ อาหารแบบ baby led weaning นะคะ ลูกอาจจะกินมากหรือกินน้อยนะคะ ก็ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าในช่วงแรกของการกินอาหารตามวัยนั้นอะนมยังเป็นอาหารหลักข้าวยังเป็นเพียงแค่อาหารเสริมสำหรับลูกน้อยนะคะ และในการกินอาหารแบบ baby led weaning นั้น จะพบว่าการกินอาหารของลูกนะคะ จะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปตั้งแต่โต๊ะยันพื้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกให้ลูกน้อยกินข้าวด้วยตนเองค่ะ กินอาหารแบบ baby led weaning นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังมีความกังวล กลัวว่าลูกจะสำลักอาหารหรือว่าติดคอนะคะ และแม่ก็สามารถใช้วิธีการกินอาหารแบบ baby led weaning นะคะ เมื่อตอนที่ลูกพร้อมอย่างเต็มที่ คุณแม่พร้อมอย่างเต็มที่ หรือจะเลือกการกินอาหารแบบปกตินะคะ ร่วมกับการกินอาหารแบบ baby led weaning ก็ได้ค่ะ เราใช้กฎของความยืดหยุ่นนะคะ เลี้ยงผสมกันไปค่ะ ทั้งสองแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้อนหรือว่าการกิน baby led weaning ค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ